เจอแล้วครับน้องหมูเด้ง น้องหมูเด้งกำลังนอน คุณแม่เขาก็ทานหญ้าอยู่นะครับ หมูเด้งน้อย น้องหมูเด้งก็จะนอนบ่อยมากครับ ส่วนมากก็จะเป็นคุณแม่ เดินกินหญ้ากินอาหารที่เขาให้แล้วก็ น้องก็จะวิ่งตาม วันนี้น่าจะแบตหมด ไม่เห็นเด้งเท่าไหร่ เมื่อกี้มีพี่ คนดูแลเขาเอาตาชั่งมาวัดน้ำหนักแต่ไม่สำเร็จนะครับ ตอนนี้น้องก็นอนอย่างเดียว คนดูก็ มาดูเยอะเลยครับ มาจากทุกทิศเนี่ย น้องดังนะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นบริเวณ คอกของน้องเนาะ คอกน้องก็จะ มีต้นไม้เยอะ มีน้ำ คุณพ่อก็จะอยู่ฝั่งขวาของคอกนะครับ น้องจะนอนอยู่ น้องหมูเด้งเป็นฮิปโปแคระนะครับ